วันนี้เราก็จะมาทำการซ่อมแซมโช้คหน้านะครับ ด้วยการเปลี่ยนซีลโช้คแล้วก็อัดน้ำมันใหม่ ก่อนอื่นเราก็ต้องล้างคราบสนิมออกให้หมดนะครับ เริ่มต้นด้วยการถอดสปริงล็อกซีลโช้คนะครับ ใช้ไขควงแบนง้างมันขึ้นมา แล้วก็รูดออกมานะครับ เมื่อถอดสปริงแล้วเราก็จะนำโช้คไปเผาไฟนะครับ โดยการเปิดแก๊สเผาแบบนี้เลย เมื่อความร้อนได้ที่แล้วให้ยกออกมาจากเตานะครับ ใช้เหล็กชนิดไหนก็ได้ที่มีความโตเท่าหูโช้คของเรานะครับ มาสอด แล้วก็ใช้ค้อนตอกลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกอย่างง่ายดายเลยครับ ตอนนี้เราก็แยกชิ้นส่วนโช้คทั้งสองข้างออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะรูปร่างภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าโช้คทั้งสองข้างทำไมไม่เหมือนกัน เพราะว่าข้างหนึ่งเป็นสปริง ข้างหนึ่งจะเป็นน้ำมัน และนี่คือโช้คฝั่งขวา จะเป็นฝั่งที่มีน้ำมันอย่างเดียว ไม่มีสปริง และนี่คือโช้คฝั่งซ้าย เป็นฝั่งที่มีสปริง แต่ว่าตอนนี้สปริงเราเป็นสนิมนะครับ ไม่หลุดออกมา เราก็จะใช้โซแนกนะครับ ฉีดเข้าไป ตอนนี้เราก็แยกชิ้นส่วนทุกอย่างออกมาหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มต้นด้วยการประกอบกลับเข้าไปนะครับ ชิ้นแรกก็ใส่บูชเข้าไปก่อนนะครับ ชิ้นที่สองก็เป็นแหวนรองบูชวางลงไปเลย ชิ้นต่อไปก็ใส่สปริงเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปในกระบอกโช้คเลยนะครับ ตามด้วยซีลโช้คนะครับ แล้วก็แหวนรอง ปิดท้ายด้วยสปริงกิ๊บล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้โช้คหลุดออกจากกระบอก ด้านซ้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยด้านขวาที่จะมีน้ำมันอย่างเดียว ใส่ลงไปในกระบอกเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีลโช้คที่เราซื้อมาใหม่นะครับ รูดลงไปเลย ปิดท้ายด้วยกิ๊บล็อก โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะครับ เราก็จะไปประกอบใส่รถกันนะครับ ตามด้วยอัดน้ำมันโช้ค
ต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำมันโช้คนะครับ น้ำมันโช้คจะมีอยู่ สองร้อยนะครับ เราจะใส่ฝั่งซ้ายที่มีสปริง แปดสิบ ฝั่งขวาใส่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ต่อไปที่เหลือก็เติมฝั่งขวาเลยนะครับ
เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่โอลิงปิดหัวโช้ค แล้วก็ น็อตเบอร์สิบเจ็ดขันเข้าไปนะครับ
โอเค
ตอนนี้เราก็ทำการเซตโช้คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ